ฮัลโหลค่ะ
ครับ
อันนี้
ฮัลโหล
ใช่คนที่ขายรหัสใช่ไหมคะ
ขายแล้วนะ
ขายรหัสอะค่ะ
รหัสคือ
รหัส Free Fire
มันคืออะไรอะครับถาม
ก็คุณขายเขาขายให้หนู
อะไรนะ
เขาหนูโอนไปแล้วแล้วเขาก็ไม่ ให้รหัสมา
หมายถึงรหัสอะไรไอ้ที่เธอพูด
รหัส Free Fire
นั่นสิมันคืออะไรอะ
ก็ เล่นเกมแล้วก็แบบ ถ้าเติมเยอะก็เอาไปขายได้
ไม่รู้ไม่เคยไม่รู้จักลองตรวจสอบให้ดีที่
อืม และอันนี้ใครอะ
กดเบอร์ผิดหรือเปล่าลองดูให้ดี
ก็อันนี้เบอร์เขานั่นแหละ
มันจะเป็นเขาบอกเขาชื่ออะไร
วรัญญา สุดประเสริฐ
โอ้ไม่รู้จักเลยอ่ะ ฉันไม่ได้ชื่อนั้นเบอร์นี้ฉันใช้มาเป็นจะ10 ปีแล้วมั้งน่าจะ10 กว่าปีแล้วมั้ง
ฮัลโหลค่ะ
เดี๋ยวขอเท้าความนิดหนึ่งเธอติดต่อกันได้อย่างไรแรกๆเลยก่อนที่เขาจะให้เบอร์นี้เธอ
คนที่ชื่อณเนยอะค่ะ
นะ
เขาเป็นเจ้าของรหัส เขาฝากขายรหัสให้คนที่ชื่อ No One No One God อะค่ะ
เนี่ยก็คือคนที่ว่าชื่อณเนยที่เขาให้เบอร์แต่ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนคนที่ชื่อณเนย FF เนี่ยเธอเคยคุยกันไหมเคยเจอตัวกันไหม
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคย
คุยกันทางเฟซ
แต่ว่าทางเฟซเธอเคยคุยใช่ไหม
หนูเป็นคนซื้อรหัสค่ะมีคน
เข้าใจหมายถึงว่าเธอเนี่ยเคยคุยกับคนชื่อณเนย
มี
FF เนี่ยเคยคุยกันไหมไม่ว่าช่องทางใดก็ตามเคยคุยกันไหม
ทักไปแล้วค่ะแต่ไม่ตอบ
เธอเคยทัก
เพราะว่า
ก่อนที่เดี๋ยวกันเธอฟังฉันก่อนที่ว่าเธอเคยทักเข้าไปเนี่ยทักทาง Facebook ถูกป่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก่อนที่เธอโอนเงินหรือหลังโอนเงิน
เขาให้โอนเงินไปก่อน
นั่นสิหมายถึงว่าที่เธอทักกันเนี่ย ทักเข้าไปแล้วเขาไม่ตอบเนี่ยเธอทักเขาหลังจากเธอโอนเงินแล้วหรือว่าเธอทักกันก่อน
โอนเงินให้คนกลางค่ะ
อ๋อเธอบอกว่าเธอทักเข้าไปบอกว่าเธอได้โอนเงินให้กับคนกลางที่ชื่ออะไรนะก๊อตอะไร
โนวัน
โนวันก๊อต
ใช่ค่ะ
เท่ากับโนวันก๊อตเนี่ยถ้าพูดภาษาค้าขายทั่วไปโนวันก๊อตเป็นนายหน้าถูกไหม
ใช่ค่ะ
เป็นนายหน้าหรือเป็นโบรกเกอร์ขายสินค้าขายของอะไรแล้วแต่ของที่ขายไม่ใช่ของตัวเองบังเอิญสินค้าตัวนี้เป็นของที่ชื่อณเนยประมาณนี้ถูกไหม
ใช่ค่ะ
แล้วคนที่ให้เบอร์เธอเนี่ยในการโอนก็คือวันอะไรในโนวันก็อตใช่ไหมเป็นคนให้
อันนี้เขาโพสต์ในเฟซอยู่แล้วค่ะเขาเป็นเบอร์ของเขาในการโอน
อ๋อเท่ากับว่าคนที่อ้างว่าเบอร์ที่ใช้ติดต่อก็คือที่เขาเอาเบอร์ฉันไปใช้ก็คือในโนวันก็อตหรือว่าคนน้าเนยเป็นคนใช้
และเนินค่ะ
อ๋อน้าเนยเป็นคนใช้เองเลยเบอร์นี้อ้างว่าเขาใช้เบอร์นี้ 08224694เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าเวลาเธอซื้อเธอโอนเงินเนี่ยเธอซื้อผ่านในโนวันก็อตใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้วพอเธอโอนไป เสร็จแล้วเธอก็ได้บอกในโนวันก็อตไหมว่าซื้อแล้วโอนเงินแล้วอะไรประมาณนี้
บอกค่ะส่งสลิปให้ด้วย
หมายถึงส่งให้ใครเธอส่งให้ใคร
ส่งให้คนกลางโนวัน
แล้วพอส่งแล้ว ตอนนะ
คนกลางก็ต้องไปบอกเจ้าของรหัสให้รหัสมา
ให้รหัสมาอะไรประมาณของนั่นพวกเธอแล้วเสร็จแล้วเธอบอกในโนวันก็อตอย่างว่าโอนแล้วแล้วแต่ยังไม่ได้รหัสเธอบอกเขาอย่าง
ใช่ บอกแล้วค่ะ
แล้ว
เขาบอกว่าเขาทำงาน
เขาอ้างว่าเขาทำงานอยู่เขาไม่ว่างอะไรประมาณนี้
ใช่ค่ะ
ซึ่งแล้วในโนวันก็อตเนี่ยเธอเคยคุยกันมาก่อนไหมคุยกันมานานไหม
2-3 วันแล้วค่ะ
แต่ว่าก็คุยกันทางโซเชียลไม่ได้เจอกันไม่เคยเจอกันตัวเป็นๆถูกไหม
ใช่ค่ะ
แล้วในโนวันก็อตเขาบอกไหมเขาตัวเองเขาใช้เบอร์โทรเบอร์อะไรเขาให้เธอไหม
ใช่ค่ะ
เบอร์โทรเขาเบอร์อะไรเธอได้ลองโทรเข้าไปที่ได้แล้วติดเขารับสาย
โทรไปแล้วค่ะเขาทำงานอยู่เขาบอกว่าเดี๋ยวติดต่อให้อีกที
ก็คือสรุปว่าเธอได้เบอร์ที่เธอโทรมาหาฉันเนี่ยเธอได้จากณเนยหรือได้จากในโนวันก็อตย้ำอีก
ได้จากหน้าเฟซนะเนยเลยค่ะ
ก็คือหน้าเฟซเขาขึ้นเบอร์ไว้เลยใช่ไหมเขาขึ้นไว้ยังไงตรงไหนยังไงวิธีดู
เขา ในคอลเลกชัน ที่เขาโพสต์ไว้ถาวรใน story แบบ story ค่ะ
ถ้าฉันจะดูฉันจะต้องเข้าไปดูตรงไหน
มันจะขึ้นว่าคอลเลกชันนะคะ
ก็คืออย่างแรกฉันต้องพิมพ์ค้นหาณเนย FF ก่อนถูกไหม
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ฉันพิมพ์ค้นหาตอนนี้ฉันขึ้นฉันเห็นหน้าเฟซเขาแล้วแต่ฉันยังไม่ได้เป็นเพื่อนฉันยังไม่สมัครถ้าจะเข้าไปดูที่เขาประกาศเรื่องเบอร์จะต้องทำยังไง
ก็ต้อง add ไปอะค่ะถ้า
ต้องทำยังไงนะ
add ไปแล้วก็แบบส่งข้อความไป
add นี่หมายถึงฉันต้องแตะเข้าไปเป็นเพื่อนเขาก่อนถูกปะ
ใช่ค่ะ
ก็คือต้องกดเพิ่มเพื่อนก่อนถูกไหม
ใช่
พอกดเพิ่มเพื่อนแล้วปุ๊บเสร็จแล้วทำไงต่อ
รอเขารับ add ค่ะไม่แน่ก็ทักไปเลยค่ะถ้าทักไปเขาไม่ตอบก็คือ
ต้องทักในช่องไหนทางช่อง Messenger หรือทางช่องไหน
Messenger ค่ะ
ที่มันมีปุ่มตรงต่อจากส่งคำ
ที่มันมีคำว่าส่งข้อความ
มีสิทธิ์ค่าเริ่มต้นเริ่มติดตามใช่ไหม มันยังไงไม่เข้าใจต้องแตะให้เป็นรายการโปรดหรือค่าเริ่มต้นฉันไม่ค่อยถนัดไอ้สิ่งเหล่านี้ซะด้วย
เดี๋ยวรอตอนเย็นแน่ค่ะรอคนกลางทำงานเสร็จเดี๋ยวหนูทักไปอีก
ลิงก์โปรไฟล์แล้วอย่างแรกตอนนี้ก็คือเธอยังไม่ได้ไปแจ้งความใช่ไหมว่าโอนเงินแล้วยังไม่ได้สินค้าอะไรเนี่ย
ยังค่ะกำลังติดต่อกันอยู่
ยังไงประสานมาที่ฉันด้วย
ค่ะ
นะโทรมาบอกว่ามันเป็นยังไงแล้วก็ถ้ามีหรือเบื้องต้นก็แชทข้อความมาก่อนบอกมาก่อนอะไรก็ได้คือให้ชัวร์เพราะว่าถ้าเขาเอาเบอร์ฉันไปแอบอ้างอย่างนี้จริงๆเนี่ย ฉันจะได้ไปแจ้งความว่าฉันถูกเอาเบอร์ไปหลอกให้ผู้อื่นโอนเงินแต่ต้องถามเธอนิดหนึ่งถ้าเกิดเขาเอาเบอร์ฉันไปใช้เนี่ยแล้วเธอก็โทรเบอร์นั้นแล้วแต่มันมาติดที่ฉันเนี่ยแล้วถ้าโอนเงินมันเข้าที่ฉันหรือเข้าที่เขาหรือยังไง
ถ้า สมัครเบอร์เป็น wallet เบอร์นี้
อือฮึ
มันก็ต้องเข้าเบอร์นี้ค่ะ
แล้วเราจะดูได้ยังไงว่าเงินเข้าหรือไม่เข้าฉันไม่เข้าใจวิธีการ
ถ้าคนไม่ได้เล่น wallet มันก็จะไม่ขึ้นให้
อ่าฮะ
คนเล่น wallet มันก็ขึ้นให้ค่ะ
สมมุติเดี๋ยวเธอเล่น wallet เนี่ยเดี๋ยวเธอลองเปิดหน้า wallet ของเธอแล้วเธอลอง capture ส่งมาให้ฉันดูซิว่าเวลาเงินเข้าเป็นยังไงอะไรเงี้ยคือฉันไม่เข้าใจที่ถามนี่คือถามแบบว่าฉันไม่เข้าใจไงอยากรู้เท่านั้นเองเพราะฉันไม่ได้เล่น wallet อย่างที่เธอว่าฉันก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าแล้วถ้าเกิดเขาเอาเบอร์เป็นไปได้ไหมเขาเอาเบอร์คนอื่นไปแอบอ้างส่งเถอะแต่ว่าจริงๆแล้วเขาผูกบัญชีเบอร์อื่น หรือยังไงเนี่ยฉันไม่เข้าใจ
น่าจะใช้เบอร์นี้แล้วสมัครบัญชี
อือฮึ
มันก็ต้องใช้บัตรประชาชนค่ะ
ก็เบอร์นี้
ในการยืนยันตัวตน
เป็น
แต่เบอร์มันก็ใช้อันไหนก็ได้ค่ะ
อ๋อกรณีเบอร์นี่ใช้เบอร์ไหนก็ได้
ใช่ค่ะ
แต่เวลาบอกว่าเบอร์ wallet คือเบอร์นี้
มันก็ต้องเข้า wallet เบอร์นี้ค่ะ
เอออย่างนี้เท่ากับมีคนอาจจะแอบอ้างเอาเบอร์ฉันเนี่ยไปหลอกให้คนอื่นโอนเงินก็ไม่รู้ทำกันมาเท่าไหร่แล้วก็โอเคถ้างั้นเดี๋ยวของฉันไปแจ้งความไว้ก่อนแล้วกันแล้วของเธอถ้าเกิดว่าเธอถูกหลอกเธอก็ไปแจ้งความแล้วกันว่าถูกหลอกแล้วเธอก็ได้โทรคุยกับเจ้าของเบอร์นี้แล้วส่วนฉันจะไม่บอกว่าฉันชื่ออะไรเพราะว่าอะไรรู้ไหมตำรวจเขาจะตรวจสอบได้ว่าเบอร์นี้จดทะเบียนภายใต้ชื่อใครเพราะเบอร์นี้ฉันเป็นเบอร์จดทะเบียนไม่ใช่เติมเงินด้วยซ้ำไป
ค่ะ
ฉันใช้มานานเป็น10 ปีแล้วแล้วฉันจนฉันเป็นลูกค้าเซเลเน็ตโกแล้ว
ค่ะ
โอเคนะแล้วของเธอจริงๆเธอชื่ออะไรฮัลโหล
แล้ว ชื่อเด็กอะไรนะคะ
ตัวเธอเองเธอชื่ออะไร
ชื่อนัชชานันท์ค่ะ
อะไรนะ
นัชชานันท์ค่ะ
นัทเชอรันไม่เข้าใจโตแล้วยังอายุ
นัชชานันท์ค่ะ
นัทชารันไม่แบบเดี๋ยวเธอพิมพ์
นัชชานันท์
นัทชารันเดี๋ยวเธอพิมพ์ชื่อใส่มาทางหน้าแชทไลน์ก็ได้แล้วเธออายุเท่าไหร่กันเธออายุเท่าไหร่
โอเคเลย 14ค่ะ
โอ้ เราเล่นไอ้อะไรเกมที่ว่าเนี่ยฉันไม่เข้าใจเธอต้องระวังนะเดี๋ยวนี้มันหลอกลวงกันเยอะ
ค่ะ
ก็ลองดูก่อนนะถ้ายังไง
ค่ะ
เวลาแจ้งความเธออายุ14เธอต้องให้ผู้ปกครองไปร่วมแจ้งด้วยเพราะเธอยังเป็นเยาวชนเธอแจ้งเองไม่ได้ ต้องมีผู้ปกครองไปด้วยนะ
โอเคค่ะ
แล้วตอนนี้เธอเห็นโปรไฟล์ฉันยัง
เห็นแล้วค่ะ
ชื่อโปรไฟล์ฉันว่าอะไรอ่ะ
อืม ไม่ได้อ่านไม่
เข้าไปดูดิเข้าไปดูแชทไลน์ถ้าสามารถเข้าไปดูได้ขนาดเนี้ยเห็นโปรไฟล์ฉันยังเห็นไหม
เห็นค่ะ
ชื่อโปรไฟล์ฉันชื่ออะไร
อืมไม่เห็นชื่อ
ต้องดูดิเพราะแชทกันแต่ว่าของเธอเนี่ยฉันไม่รู้ว่าเธอชื่ออะไรฉันก็เลยพิมพ์ตั้งชื่อหลังจากที่เธอวางหัวว่าใครวะขายรหัส Free Fire
เดี๋ยวตอนเย็นทักไปอีกทีค่ะ
ก็แล้วแต่เธอแล้วกันนะยังไงอย่าลืมส่งความคืบหน้าให้ฉันด้วย
โอเคค่ะ
ว่าถ้ามันเป็นอย่างที่เธอว่าจริงเธอถูกหลอกฉันถูกเอาเบอร์ไปแอบอ้างเป็นผู้เสียหายทั้งสองคน
ค่ะ
โอเค